คือบอกแล้วว่าตราบใดที่ยังเป็นผู้ชายอย่าไป
มั่นใจ
ก็อย่าไว้ใจ
ไว้ใจ อย่าไว้ไว้ใจเพราะว่าเจ็บมานักต่อนักแล้ว
แต่วันหนึ่งที่เรารู้ขึ้นมาเจ้าชู้นี่จะทำยังไงอะ
ก็เลิกสิคะ
เลิกเลย
โอ้โหใจเด็ดเว้ย
ชัดเจน
เลิก
เลิกเลย
เลิกเลย
ชัดเจน
แต่พี่บอก
ไม่ต้องถามว่าอย่างนี้แสดงว่าที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ย ทาเป็นฝ่ายเสียใจ หรือใช้ง่ายๆว่าอกหัก
เยอะค่ะ
ใช่ไหม
เยอะ
เพราะเจอพฤติกรรมเหล่านี้
แน่นอนแล้วก็มันเป็นคนที่ทำอะไรแล้วค่อนข้างทุ่มทุนสร้าง
อันนี้เขาบอกว่ารักใครแล้วแบบให้หมดเลย120มี100เนี่ยอันนี้ให้120
แล้ว ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
เจ็บ
ตอนนี้คุณก็เลยกลับมารักตัวเองมากขึ้น
รักตัวเองมากขึ้นค่ะใช่
แล้วมันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้ของคุณค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป ไม่ได้คาดหวังไม่ต้องเร่งร้อนเร่งรีบอะไร
ไม่ต้อง
และไม่ต้องเปิดเผยมาก
ไม่ต้องค่ะ
นี่คือคอนเซ็ปต์ตอน
ชิลขนาดไหนชิลขนาดไหนชิลถึงขั้นไฮโซไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างงี้ป่ะ ไปเที่ยวเล่นอะไรกันที่ไหนมีไหมมีไหม
บีดิมาลงมาดีฟก็ไปกันมาไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก็ไปเที่ยวปกติไม่เห็น
ไปสองคน
อุ้ยไม่ค่ะไปกัน30กว่าคน
แต่รูปที่เขาออกมามัน
ถ่ายกันแค่2คนไงไปกันเยอะกันเยอะมากค่ะแต่ดันเจอกันแค่2คน
ไป
กับต้นมะพร้าว2ต้นเท่านั้น
แต่ภาพหลุดออกมาเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ
เขาเครียดไหม
ก็ ที่บ้านเขาเครียดนะคะเครียดแทนทา
ว่าหนูว่าจะเครียด
ใช่ค่ะ
แหมพูดถึงที่บ้านนะดูสนิทสนมมากแสดงว่า ถึงขนาดว่าเข้านอกออกในไหมกินข้าวกับทางบ้านเขาไหม
ก็เคยไปทานนะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดบ่อยมาก บอกแล้วค่ะว่าครั้งนี้
ค่อย
ค่อยๆมากเลยไม่รีบ
อย่าบุ่มบั่ม
ไม่
คาดหวังยังไงกับความรักครั้งใหม่
ไม่คาดหวังอะไรเลยค่ะ
ปล่อยไป
ดีที่สุดคือการไม่คาดหวังค่ะ
นี่พูดดีนะนี่พูดดีนะ
ถ้าทำได้จะดีมาก
ถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
ผมอยากให้ผู้หญิงคิดอย่างคุณทาทาเนี่ยดีนะจะไปคาดหวังอะไรมากกับผู้ชาย
ทุกวันนี้เมย์เขา
พูดถึงเมย์เหรอ
เมย์เขาคิดอย่างนี้
คือจะพูดบอกกับเมย์
ฉันเห็นเขาสัมภาษณ์เขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับ
ไม่คาดหวังแล้วไหม
คาดหวังเลย
อยู่ด้วยกันได้
เอาเป็นว่าช่วงนี้คุยเรื่องรักแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องงาน
ค่ะ
ที่ทาทากำลังบอกว่ารุ่งสุดๆไม่แพ้เรื่องรักค่ะ
นี่สักครู่
ชุดนี้นี่แต่งเพลงมาทั้งหมดเยอะมาก
กี่ร้อย
ตอนแรกส่งมาให้ทั้งหมด600กว่าเพลง
600เพลง
ชีวิตตัวเองเหมือนไมเคิลแจ็คสัน
นี่ไง
เหมือนค่ะเหมือนโดนแรงกดดันเยอะจากทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งข้างนอกหรือข้างใน
อย่างไมเคิลแจ็คสันเรายังรู้แต่คุณเคยรู้เหรอว่าทาทาเคยเลี้ยงเด็กและทุกวันนี้ก็ยังดูแลและอุปถัมภ์เด็กอยู่
ได้ไปทำอะไรอย่างนี้ได้
ไปพบเห็น
ได้เห็นโลกมากขึ้นเราจะรู้สึกว่าชีวิตเรามีค่ามากเลย
Let's do this, Tokyo, come on. Sexy, naughty, bitchy.
ที่ไปมาทั่วโลกใช่ไหม
I'm with my girls, always blazing, bitchy, can't change the way I am. Sexy, naughty, bitchy me.
I'm the kind of girls the girls are like. I'm the kind of boys fantasize, yeah. I'm the kind that your mama and your daddy afraid you turned out to be. Come light my fire, let me take you higher.
ดู
I wanna feel that burning.
นี่ไง
ใช่ใช่
Can you feel it coming down?
ทาทาดัง
Burning hot.
โอ้ย
โอ้โห ที่สุดแล้วในเมืองไทยไม่มีใครทำได้นะ
เอ็กไหม
ใช่
ทาทาคนเดียวนะ
ต้องบอกว่าแต่ละครั้งนะคะที่ออกอัลบั้ม Go Inter ก็ประสบความสำเร็จทุกครั้ง
อืม
แต่จริงๆความสำเร็จมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะจะทำได้ขนาดนี้
อืม
อืม
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ได้เลยเขาบอกว่าชุดนี้ก็มีอุปสรรคเหมือนกันอุปสรรคเรื่องสุขภาพไม่เป็นใจ
อืม
เยอะค่ะอย่างเมื่อคืนนี้สดๆ
นี่ยังไงยังไง
ก่อนจะมาเนี่ยเหรอ
อ่า
ร้อนๆค่ะใช่กว่าจะมารายการเนี่ยเมื่อเช้านอน6 โมงเช้าเพราะว่าอาหารเป็นพิษ
เอา
อืม
แล้วตอนแรกเรานัดกันจะถ่าย
อ่า
ก่อนหน้านี้
อันเนี้ย2 อาทิตย์
ใช่
ครับ
แล้วก็มาป่วยกระทันหัน
เข้าโรงพยาบาล
ก็
เข้าโรงพยาบาล
เนี่ย
ครับ
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นหวัดเป็นไข้หวัด 2009 แต่ว่าจริงๆแล้วพอตรวจแล้วไม่ใช่เป็นหลอดลมอักเสบขั้นรุนแรง
อืม ไม่ใช่
จริงเหรอ
แล้วก็ลามไปถึงปอดจริงๆจริงๆจริงๆและ
แน่แน่ใจนะ
แล้วลามไปปอดแล้วมีผลอะไรกับปอดบ้างล่ะคะ
ก็ปอดชื้นค่ะทุกวันนี้ยังไม่หายเลยค่ะยังชื้นอยู่เลยค่ะ
นี่ชื้นหรือบวม
ปอด
นี่
คะ
อ่ะ
ทั้งชื้นทั้งบวมเลยค่ะ
อะไรคะ
แล้วก็ไทรอยด์อีกเห็นไหมบอกตอนว่า
แหม แล้วก็เป็นไทรอยด์
เราก็ไม่กล้าพูดไอ้แม่บอกกันเล่นนะ
เล่น
และนี่ก็รับด้วยนะ
เล่นเล่นเล่นเองเล่นเอง
นี่ก็รับด้วยนะ
อันนี้จะเล่นเอง
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเล่นเองชื้นมาหลายปีแล้วค่ะเนี่ย
ไทรอยด์นี่มันเหนื่อยง่ายไหม
เหนื่อยง่ายค่ะเพลียง่าย
อืม
อย่างอะไรมีผลกับการร้องเพลงที่สุดไทรอยด์หรือว่าอะไรโรคประจำตัว
เออเป็นอะไรอีกมีไทรอยด์แล้ว
ถ้าเป็นกรดไหลย้อนค่ะ
กรดไหลย้อน
เอาเป็นอีกเหรอ
คือกรดเนี่ยมันไหลย้อนขึ้นมาแล้วมันก็มาทำลายเส้นเสียง
เส้น
อืม
บางทีเป็นเสียงแห้งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะเสียงแหบ
อืม
ใช่
แล้วดูแลตัวเองยังไงอะฮะอย่างนี้
จริงๆแล้วเหมือนที่ฮาบอกนะคะบางทีมีช่วงหนึ่งที่ฮาดูแลตัวเองมาก
ค่ะ
มากๆคือแบบว่าดูแลจนกลายเป็นเครียดไปเลย
เออ
อืม
กลายเป็นว่าไม่มีความสุขตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าทำอะไรก็ได้ทำให้พอดีพอดีอย่างเช่นออกกำลังกายก็ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหแบบ
เออ เออ โหมเหลือเกิน
โหมเหลือเกินจนทำให้แบบว่าคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราป่วยเป็นโรคนี้เราก็พยายามทำให้โอเคคนรอบข้างเข้าใจแล้วเราก็ทำตามที่เรารู้สึกว่าพอ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ทำพอดีพอดี
เห็นบอกว่ามีสูตรด้วยในข้อมูลว่าคุณมีสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มา
อืม
adapt ใช้เองในชีวิต
คือไม่หรอกค่ะอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่รู้หรอกว่าดีมากน้อยขนาดไหนแต่เราก็รู้สึกว่าอย่างน้ำผักผลไม้เนี่ยเขาบอกว่า
อืม เออเออ
ค่ะ
จริงๆแล้วทานทุกวันก็ดีเพราะมันก็เป็นไฟเบอร์เป็น
อ่
อืม
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
า
อืม
อืม
ตอนเช้ามาตื่นมาก็ให้พี่แม่บ้านเขาทำให้แล้วเราก็ดื่มก่อนแก้วนึงก็เป็นไฟเบอร์รองท้องไปอย่าง
อืม อ
เออดี
เงี้ยค่ะ
อืมอืม
ื
จะได้
ม
อุป
กรดไม่ออกมา
คืออุปสรรคมันเยอะอะนะกว่ามันจะเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นดาวเนี่ยมันเหนื่อยยาก
อืม อืม มาก
แล้วเกิดเราท้อแท้อันนี้ก็อุปสรรคไอ้นั่นอุปสรรคข่าวก็มีปัญหาชีวิตจิตใจ เราจะนี่ก็ต้องมีปัญหาอะไรเยอะแยะ มันท้อแท้มันจะสู้ยังไงไปถึงความฝันที่ยิ่งใหญ่
ก็คือวิธีที่ง่ายที่สุดเหมือนที่อาบอกคือทำตัวให้ชิลๆคือถ้าเราเอาเก็บทุกเรื่องมาเครียดเนี่ยเราก็จะกลายเป็นเครียดไปหมด อะไรที่ควรจะเครียดก็ควรจะเครียดนะคะอะไรที่ไม่ควรจะเครียดก็ไม่ควรจะเครียดคืออย่าไปเอาทุกเรื่องมาใส่หัวไปซะหมดอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือเป็นแนวหลักธรรมะเลย
โตขึ้นเปล่าเพราะทาโตขึ้นเปล่า
โตขึ้นเยอะค่ะ
มันเลยรู้สึกว่า
ปล่อยวางปล่อยวางไปเยอะอุยตาย
อะไรลูกก็เพชรไม่เป็นไรพี่เก็บเพชรให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเก็บเองดีกว่าค่ะ
ไหนบอกปล่อยวาง
ไม่ได้ค่ะ
ไหนบอกปล่อยวาง
อันนี้ปล่อยวางไม่ได้ค่ะ
เห็นทาเคยบอกว่าชีวิตตัวเองเหมือนไมเคิลแจ็คสัน
นี่ไง
เหมือนค่ะ
เหมือนยังไงตรงไหน
คือหนึ่งเริ่มเข้าวงการตั้งแต่วัยเด็กเหมือนกันนะคะแล้วก็รักการร้องเพลงนะคะโดนแรงกดดันเยอะจากทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งข้างนอกหรือข้างในแล้วก็กับตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายคืออะไรรู้ไหมเขาก็ได้ช่วยเหลือแล้วทำอะไรเกี่ยวกับเด็ก โดยที่อย่างไมเคิลแจ็คสันเรายังรู้ แต่คุณเคยรู้เหรอว่าทาทาเคยเลี้ยงเด็กแล้วทุกวันนี้ก็ยังดูแลและอุปถัมภ์เด็กอยู่
ที่ไหนคะยังไง
เพิ่งทำหรือว่าทำนานแล้ว
ทำมานานแล้วค่ะหลายเป็น10 ปีแล้วค่ะ
ที่ไหนคะ
Mercy Center ค่ะกับคุณพ่อโจบาทหลวงโจใช่ค่ะ คือแฟนคลับจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเงินรายได้ส่วนหนึ่งเวลาที่เราทำอะไรกับแฟนคลับเนี่ยก็จะไปมอบให้กับบาทหลวงโจก็จะมอบให้กับเด็ก
เด็กเหล่านั้นคือเด็กอะไรเด็กกำพร้า
คือเด็กมีทั้งเด็กกำพร้ามีทั้งเด็กที่เป็นเด็กป่วยที่เป็นเอดส์เป็น มีทั้งผู้ใหญ่ที่โดนทำร้ายหรือโดนข่มขืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะมาก
คือเยอะมากเยอะมากจริงๆคือใครมีปัญหาพูดง่ายคือไปหาคุณพ่อคือไปหาคุณพ่อเกือบหมดเลย
ไปหาที่พึ่ง
ใช่ไปหาที่พึ่งที่นั่นก็คือได้มีโอกาสช่วยคุณพ่อมาหลายสิบปีแล้ว
มีเคสไหนที่คุณประทับใจบ้างไหมคะ
คืออย่าเรียกว่าเป็นอะไรที่ประทับใจเลยดีกว่าไหมคะแต่เป็นเหตุการณ์ที่จำได้ค่อนข้างแม่นเกี่ยวกับการที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์นะคะคือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมแล้วเราก็โอ้โหก็ไปเดินทักทายเขากับคุณพ่อก็ตามเตียงผู้ป่วยทั้งหลายเขาก็ให้ยาอยู่หรืออะไรอยู่พอเขาเห็นหน้าเราเนี่ยเขาก็จะแบบอุยตายแล้วดีใจแบบเหมือนแบบว่ามีคนมาเยี่ยมเขามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีครั้งหนึ่งที่ทาไปเนี่ยก็กำลังนั่งสมมตินั่งคุยกับพี่หนุ่มอยู่เนี่ยกับคุยกับพี่คนหนึ่งที่อยู่ในมูลนิธินะคะคุณพ่อก็อุ้มน้องมาคนหนึ่งนะคะน้องคนนี้อายุประมาณน่าจะประมาณ7 ขวบได้ก็อุ้มมาแล้วก็มาวางที่ตักค่ะก็ไม่ได้ตั้งตัวก็พอมาวางที่ตักปั๊บฮาก็มองหน้าเขาเขาก็มองหน้าฮาเหมือนแบบอ้าว
จะเอกัน
คือเราก็ตกใจเพราะว่าน้องเขาเนี่ยคือผมไม่มี คือเหมือนคง
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะเด็กผู้หญิง คือเหมือนคงได้คีโม
คีโม
เหมือนคีโมคือมันจริง
เป็นมะเร็ง
ๆ ไม่ได้เป็นมะเร็งค่ะจริงๆเป็นโรคเอดส์แต่ว่าตอนนั้นคงให้เหมือนให้ยาคล้ายๆคีโมนะมันก็คงทำไป
ยามันแรง
แพ้ใช่ แล้วก็เราก็มองหน้าเขาก็มองหน้าแล้วพอเขามองหน้าเราก็เริ่มยิ้ม เราก็แบบยิ้มแล้วก็แบบว่าเออก็ไม่พูดอะไรกันเลย
ค่ะ
ก็กอดเขาแล้วก็ตัวเขาเอง